मो तान् सा भगवतो आमहतो सम्पन्था समो सा तन् स भगवतो आमतो ขวาวโตอารามะโตอสัมมาสัมพุทธาสากายวาจาจิตตามวันทานาขาเทีมบดีเสียสนท้ เวสุนเทียเทวาปกเชเมโทติยมเปี๊ยกายวาจจิตตังมังวันทานาคาเทมมาเดเสียสนโทเวสุนเทียเทวาโกเชเมตตาติยมเปียก กายว่าจาจตตั้งหังวันทานาข้าเทีมบดีเสียสุดโทษเวสุนทธิามทิวาปูนเชเมียเมตตาจะมาลาโพเปียยงหนขาข้าคันตาบริตา ายามวาจาเจียนตามอหังวันทานางพญานาชินีเสีปฐุมมาเวสุทธิเทวีพวเชีเมีทัวติยับเปียกายา วาจาจิตตังวันทานางพยานาคเนียเสียปฐมมาวิสุทธิเทวีปวชิเมตาติยามปิเมกายาวาจาจิตตัง อหังวันธานางพญานาคินียเสียปฐมมาวิสุทธิเเทเวปวนเชเมเม,มตันจามาลาโค เปลี่ยนโยนาคาคันทาเปรตังนามโอตานสับากาวโตอารามาโตสัมมา โตอารามาโตอสัมมาสัมพุทธัสสะนามตัสสาวกวาโตอารามาโตอสัมมาสัมพุทธัสสะ กายว่าจะจิตตังมังวันธานาคาเทียมบดีเสียสนโทษเวสุนเทียเทวปูเชเมโทติยมปีกายว่าจะจิตตังมังวันธา เท็มบอดีเสียสุนทเวสุนเียเทวาปูชีเมตาติยบเปียกายวาจาจิตตังหังวันทานาค่าเท็มบอดีเสียสุนท เวสุทธิียมททวาปูนเชเมียมเมตตจามลาภัเบียยวนาคันทาบริตากยามว่าจะเจียนตามหังวันทานนางพญานา ชินีเสียปฐมมาเวสุทธิเทเวีัวเชเมธัวติยเปียกายวาจาจิตตังวันธานางพญานาชินีเส ปฐุมมาวิสุทธิเทเวีปัวเชียเมีตาติยามปิเามกายาวาจาจิตตังอหังวันทานางพญานาคินี ปุมมาวิสุทธิเีวิปวานเชมีเมตตนจามาลาโคเปลนโยนาคาคันทาปริตัง